ร้านลับดังเยาวราชก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทะเลแท้สูตรแต้จิ๋วโบราณชามละสามสิบบาท
ฉันน่ะขายมา สามสิบ ปี เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวใต้แฟลตอะที่นี่ลูกชิ้นปลาทำเอง เราทำสดทุกวัน ปลาดาบหางเหลืองอินทรีใช้ปลาดีทำค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไซเคิลสปอร์ตจำกัดตัวแทนจำหน่ายจักรยานเมอริด้าคุ้มค่าสายพันธุ์จักรยานแข่งระดับโลกทีมแข่งบาเลนเมอริด้ามาปั่นจักรยานทุกวันสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สอง สี่ ร้านลับดังเยาวราชก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทะเลแท้สูตรแต้จิ๋วโบราณชามละสามสิบบาทอยู่ข้างวัดเล่งเนยยีเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่มีชื่อร้านใช้ปลาสดแบกาไซตอเจียสอยตีสดสดปั้นลูกชิ้นทุกวันและใช้กุ้งโอคักซึ่งเป็นกุ้งทะเลแท้ทำลูกชิ้นกุ้งใช้กระดูกหมูคาตั้งเอียเล้งต้มน้ำซุปเคี่ยวนานๆจนเข้าที่จนได้น้ำใสน้ำซุปกลมกล่อมรสชาติดีธรรมดาชามละสามสิบพิเศษสี่สิบ
ฉันน่ะขายมา สามสิบ ปี เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวใต้แฟลตอ่ะ เพราะว่าที่นี่เราเป็นแฟลตเป็นชั้นล่างของแฟลตอะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ขาย สามสิบ สี่สิบอะค่ะ ถ้าลูกชิ้นปลาขายลูกละสามบาท ใครอยากซื้อลูกชิ้นปลากลับบ้านก็ได้ ลูกละสามบาท กุ้งก็สามบาท ถ้าเหอกล้วยทอดสามห้าขาวสี่สิบ ที่นี่ลูกชิ้นปลาทำเอง เราทำสดทุกวัน ปลาดาบหางเหลืองอินทรีใช้ปลาดีทำค่ะ
ชามนี้ที่ผมสั่งมาคือเส้นเล็กต้มยำแห้งชามนี้สั่งพิเศษครับราคาสี่สิบบาทดูเส้นนะครับหนุบหนุบปรุงเครื่องมาจัดจ้านรสชาติถึงอกถึงใจชามที่สองที่ผมสั่งมาคือบะหมี่เย็นตาโฟชามนี้สั่งแบบธรรมดาครับราคาสามสิบบาทดูน้ำซุปนะครับแค่เห็นก็รู้แล้วว่าใส รสชาติดีเส้นหมี่นุ่มๆน่ากินน่ากินอีกชามที่ผมสั่งมาคือเกี๊ยมอีน้ำครับคนแต้จิ๋วจะเรียกเจียมบีอีผันเสียงเรียกแบบคนไทยคือเกี๊ยมอีชามนี้ผมสั่งแบบธรรมดาราคาสามสิบบาทน้ำซุปจะเคี้ยวได้ใสๆภาษาแต้จิ๋วจะเรียกว่าเชงเชงคือใสๆกลมกล่อมรสชาติดีโอเลี้ยงแก้วที่ผมถืออยู่นี้แก้วนี้หกบาทชาดำเย็นชงแบบเข้มข้นถึงใจแก้วนี้หกบาทเท่านั้น
ขายตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งจันทร์ถึงเสาร์อะค่ะ เบอร์โทรเหรอศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง ห หก ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เข้าซอยเจริญกรุง สิบเก้าอะค่ะ ก่อนถึงวัดเล่งเน่ยยี่ เข้ามา สิบเก้า เมตรอะค่ะ เข้าจากปากซอย สิบเก้าอะเข้ามา สิบเก้า เมตร ข้างในจะมีข้าวแกงเจ้าดัง ข้าวแกงเจ็กปุ้ย ตอกนี่สมัยก่อนชื่อตอกเต้าไง ครัวเฮงเสีย ก็ดั้งเดิมเลยค่ะ
ใครที่ขับรถมาแนะนำให้จอดรถได้ที่อาคารจอดรถ You @ Old Town อาคารจอดรถพิชัยญาติ ซึ่งอยู่เยื้องๆซอยเจริญกรุง สิบเก้า จอดเสร็จแล้วเดินมาทานก๋วยเตี๋ยวได้เลยครับ ท่านที่เดินทางด้วยรถเมล์หรือ เอ็ม อาร์ ที ให้ขึ้นสถานีวัดมังกรออกประตู สาม เดินเท้ามาประมาณ สองร้อย เมตร จะเจอซอยเจริญกรุง สิบเก้า เดินเข้าซอย สิบเก้า เมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือ ขอเชิญทุกท่านมาอิ่ม อร่อยและมีความสุขที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาใต้แฟลตซอยเจริญกรุง สิบเก้า มาตามมาครับ ข้อดีของการปั่นจักรยานคือการลดมลภาวะและมลพิษในอากาศได้ด้วย การออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ง่ายๆ ทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะมาปั่นจักรยานได้ เป็นการออกกำลังกายที่ไม่จำเป็นต้องใช้ skill หรือใช้ความสามารถเฉพาะตัวใดๆ สามารถกำหนดระดับความเข้มข้นของการออกกำลังกายได้ด้วยตัวเอง เริ่มจากปั่นช้าๆ แล้วก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นแบบกำหนดได้เองนะครับ สนับสนุนโดยบริษัทไซเคิลสปอร์ตจำกัดตัวแทนจำหน่ายจักรยานเมอริด้าคุ้มค่าสายพันธุ์จักรยานแข่งระดับโลก ทีมแข่งบาเลนเมอริด้ามาปั่นจักรยานทุกวันสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สอง สี่